Multi-TOOL นะครับแรกเริ่มเลยก็จะเป็นหัวอย่างนี้คลายน็อตตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เราพัฒนาต่อนะครับพวกนี้มันไม่สะดวกแล้วก็พัฒนารุ่นนี้ขึ้นมานะครับเวลาจะใส่ใบก็แค่ง้างตรงนี้ออกนะครับแล้วตรงกลางก็ดึงออกได้เลยอันนี้เป็นเวอร์ชันสองนะครับเราข้อดีของตัวนี้ก็คือถอดง่ายนะครับส่วนพอเป็นเวอร์ชันล่าสุดอย่างตัวนี้นะครับถอดใส่ใบง่ายนะครับผสานเข้ากับตัวร่องตรงนี้นะครับเพื่อความแน่นหนาของการจับใบเพื่อไม่ให้มันขยับมากขึ้นนะครับ เพราะของเดิมแล้วจะเห็นนะครับเราจะใช้ฟันแต่ตัวใหม่ไม่มีฟันให้เห็นแล้วนะครับเพราะฟันจะอยู่แค่ตรงรูแต่ตัวนี้จะครอบตัวใบไปเลยทำให้มันแน่นขึ้นนะครับให้มันสะบัดน้อยลงนะครับตัวนี้ สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Multi-TOOL นะครับสำหรับผู้ที่จะใช้เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายอาชีพนะครับว่ามันจริงๆแล้วมันเหมาะกับงานประเภทไหนแบบไหนนะครับรูปแบบของงานนะครับมาดูสเปคกันก่อนก็ตัวนี้นะครับ ดี ที เอ็ม ห้าสิบสอง นะครับตัวนี้เป็น Multi-TOol รุ่น Star Lock นะครับตัวนี้ตัวนี้เครื่องทำงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น รอบนะครับความเร็วรอบสามารถปรับได้ หนึ่งถึงหก ระดับนะครับอุปกรณ์ในเครื่องก็จะมีหนึ่งตัวเครื่องนะครับแบตเตอรี่ห้าแอมป์สองก้อนนะครับแล้วก็แท่นชาร์จเร็วหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อเสริมสำหรับเครื่องดูดฝุ่นหนึ่งชิ้นส่วน accessory ก็จะมีพวกใบตัดจ้วงนะครับสามไซส์นะครับตัดไม้ตัดโลหะแล้วก็ตัดโลหะอย่างเดียวนะครับตัวขัดกระดาษทรายใบตัดไม้ครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ตัวกระดาษทรายหนึ่งแพ็คนะครับก็จะมีทั้งทรายละเอียดละหยาบก็อยู่ในนี้นะครับอันนี้เบอร์หกสิบเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เบอร์ร้อยการใส่ใบนะครับก็เวลาใส่เข้าตรงในกรอบ แล้วก็ กดปิด ก็เวลาเปิดเครื่องเครื่องจะเอียง สามจุดสอง องศานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวที่สามารถใช้กับมันได้ก็คือรุ่น Star Lock ธรรมดาแล้วก็มีมีแม็กมีพัดนะครับตัวพัดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ไม่มีร่องนะครับส่วนตัวแม็กก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตรงกลางสองขีดของเดิมของตัว Multi-TOol ใบเดิมนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะมีร่องแต่ไม่มีรอยหยักตัวนี้จะเป็นใบรุ่นเก่านะครับไม่สามารถใส่ได้นะครับตอนนี้ MAKITA ก็จะออกรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับเป็นตัวนี้ในกรณีที่เรามีหัวรุ่นเก่าก็จะเป็นอย่างตัวตัวเรียบก็จะวางใส่ตามร่องนะครับ อย่างนี้นะครับซึ่งพอมาเป็น Star ก็เป็นรุ่นใหม่ก็จะมีร่องใส่ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าคุณมีเครื่องรุ่นเก่าแล้วจะใส่ใบรุ่นใหม่ไม่ได้นะครับตัวนี้เขาดีไซน์มาเผื่อไว้แล้วนะครับครับสำหรับตัวงานขัดนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้เวลาขัดเนี่ยมันจะไม่มีลมไปเป่าตัวฝุ่นในชิ้นงานนะครับฉะนั้น ตัวฝุ่นก็จะอยู่แค่ ตรงที่เราขัดเท่านั้นนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมตัวนี้ที่เราแถมมาเนี่ยครับไว้ใช้กับมันโดยเฉพาะก็คือเวลาเราต่อเครื่องดูดฝุ่นแล้วเราเปิดขัดลมดูดจากด้านนี้ครับมันจะดูดฝุ่นขึ้นไปเพราะตัวนี้อัตราการขัดมันไม่ได้สูงมากฉะนั้นมันจะดูดออกเกือบหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้จะไม่ฟุ้งถ้าใช้คู่กัน การทำงานจริงๆของตัว Multi-TOOL นะครับก็จะเป็นงานตัดเซาะก็ขึ้นอยู่กับใบตัดนะครับคุณจะเป็นงานตัดไม้ตัดเหล็กงานขัดปูนงานขัดไม้ขัดเหล็กก็พวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวกระดาษทรายนะครับที่ให้แล้วก็ใบของตัว Multi-TOOL เองเนี่ยมันจะมีลักษณะหลายๆแบบอย่างตัวนี้ครับงานตัดปูนนะครับพวกนี้กรีดซิลิโคนหรือตัดยางนะครับหรือแม้แต่งานตัดพรมเป็นตัวนี้นะครับ นะครับเวลาเราใช้งานปกตินะครับจะใช้งานในลักษณะหน้าตรงนะครับก็จะวางแนวตั้งแต่ทันทีที่เราต้องการกรีดด้านนี้เราก็จะปรับทิศทางนะครับว่าเราจะเอามุมไหนเอียงประมาณนี้แล้วก็ล็อก เพราะเวลาใช้งานจริงเราก็จะกลายเป็นท่านี้ ถ้าเราใส่ใบตรงในการตัดเครื่องเราจะอยู่อย่างนี้เลยซึ่งมันไม่สะดวกนะครับเวลาใช้งานจริงๆฉะนั้นเครื่องมันวางขนานกับพื้นแล้วเอียงใบมาตามที่เราต้องการจะหลบขึ้นหรือลงก็ได้นะครับจะสะดวกกว่าสมมุติว่างานจริงๆอ่ะงานเวลาตั้งกับพื้นใช่ไหมมันจะกินงานเสมอพื้นเนี่ยเวลาเซาะอย่างงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเข้าซอกเนี่ย เวลาปาดงานเนี่ยเป็นช่องเขาก็จะใช้ใบตัดจ้วงเพื่อเข้าตรงช่องที่เราต้องการให้เล็กที่สุดเพราะว่าสมมุติว่าเราต้องการเจาะรูประมาณสักนิ้วหนึ่งใบมันกว้างขนาดนี้แล้วเวลามันสั่นมันก็อ้าอยู่ประมาณนี้เราก็จะเจาะได้ช่องแค่นี้เลยซึ่งถ้าใบอย่างเงี้ยคุณต้องการช่องเล็กๆอ่ะมันเจาะไม่ได้ปาดไม่ได้ฉะนั้นพวกนี้มันถึงมีองศาให้ปรับเวลาเราจะตัดหน้าขนาดไหนแต่มันจะความเร็วจะสู้พวกเลื่อยวงเดือนไม่ได้เพราะว่าตัวนั้นมันจะหมุนตลอดเวลาแต่ตัวนี้เหมือนกับความรู้สึกจริงๆเหมือนเลื่อยชักเพราะทางมันกินคมเดียวการเข้าแล้วสะบัดเศษการเข้าแล้วสะบัดเศษเพราะมันไม่ใช่สองคมซ้ายกับขวาฉะนั้นพวกงานตกแต่งภายในอาจจะใช้ได้หมดเลยเจาะซอกร่องทำร่องเล็กๆทำขอบยาเนี่ยจะใช้พวกนี้ตีได้เลยนะครับพอเราจะเห็นเครื่องมือต่างๆแล้วนะครับเราจะรู้ว่าตัวนี้มันสามารถควบคุมงานคุมได้หลายๆหน้าที่นะครับงานตกแต่งภายในงานตัดฝ้าทั้งงานขัดงานตัดงานเจียนะครับได้หมดเลยนะครับพวกนี้งานตกแต่งกระเบื้องในกรณีที่แบบกระเบื้องมันแตกแผ่นเดียวก็ใช้ตัวนี้ตัดเซาะเอาแผ่นที่เสียออกเอาแผ่นใหม่มาติดตั้งได้หรืองานตันขอบตรงประตูวงกบประตูหน้าต่างก็ได้นะครับติดขอบตัดซอยตรงเฟอร์นิเจอร์ที่เราต้องการตัดเป็นชิ้นเล็กๆหรือเป็นช่อง Multi-TOol จะสามารถทำได้เกือบหมดนะครับหรืองานงานตัดโลหะที่เป็นพวกตีตะปูใส่ไม้แล้วก็ตะปูมันเกินมาแล้วก็ใช้ตัวนี้ตัดหัวตะปูออกได้ตัดท่อทองแดงออกได้นะครับแต่ข้อแม้ข้อเดียวก็คือต้องใส่ใบเฉพาะของมันเองเราจะเลือกได้อย่างจะตัดจ้วงให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยพวกนี้เวลาเราตัดแทงเข้าไปเนี่ยการสะบัดเนี่ยแผลที่เราจะได้ก็คือเป็นระยะแค่ตรงนี้ถ้าเรานึกถึงว่าเราเอาวงเดือนไปตัดช่องวงเดือนถ้าใบมันสี่นิ้วถ้าคุณกดผิดมันก็จะเป็นเว้าตรงขอบมันจะเป็นชิ้นงานเว้าแต่ตัวนี้ก็คือตัดลงทะลุลงไปเลยติดกล่องไฟของผนังเบาอย่างเงี้ยฉะนั้นไฟฟ้าก็ใช้ได้เพราะติดระบบไฟงานตัดแต่งท่อหรืออุปกรณ์ต่างๆก็จะใช้ตัวนี้หมดนะครับคิดออกหรือยังครับว่าตอนนี้เครื่องตัวนี้มันทำได้หลายฟังก์ชันมันเหมาะกับอาชีพไหน คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ